สวัสดีครับผมอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์นะครับวันนี้ก็จะให้ มาดูการ ทำโกโก้นะครับ เนี่ยฮะเดี๋ยวซื้อ ผลมาอย่างนี้นะครับ แต่แล้วก็เสร็จแล้วก็ เนี่ยครับ พอหมักตากเสร็จแล้วก็มาไว้ เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะนี่ก็ทำวิธีการทำก็ บอกไปแล้ว อันนี้ก็เป็นการหมักนะครับ หมักแบบนี้ก็ได้นะครับไม่ต้องใส่ลัง นะอย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ ถ้าสี ถ้าสีมันออกมาอย่างเงี้ยคือจะตากได้แล้ว แล้วก็ พอแห้งแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับเนี่ย คือผม เอ่อ ผมอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ยังรับผิดชอบในการ ซื้อขายนะครับในการซื้อขายโกโก้อยู่ นะครับสำหรับผมผู้ที่ทำสัญญา เอ่อ ทำโกโก้ นะครับตั้งแต่บริษัทเก่าแล้วก็บริษัทใหม่ บริษัทเก่าก็ไม่ต้องไปบอกนะว่าเป็นบริษัทอะไรนะครับ เดี๋ยวดูนะฮะถ้าถ้าออกสีชมพูเงี้ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ออกตาก นะครับ แต่ ที่ยัง เนี่ย มันยังขาวอยู่เนี่ย สีมันออกมาก็จะไม่ค่อยสวยทีนี้ มันต้องให้ให้ให้ได้อย่างเงี้ยทั้งทั้งอ่างเลย ทั้งกระมังเลยอย่างเงี้ยอันเนี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ออกตากละ นะครับ ก็ทำพร้อมกันเขาส่งมาพร้อมกันแล้วเราก็หมัก อ่าแต่มันเวลาเวลา เวลามาหมักแต่ละ แต่ละเอ่อกะละมังเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับบางบางกะละมังก็ได้เนี่ยอันนี้ก็เกือบได้แล้ว นะครับเนี่ย อ่าก็แต่ก็ยังมีขาวอยู่เนี่ย นะครับเนี่ย แล้วก็เอาผ้าใบเนี่ยเห็นไหม ผ้าใบเนี่ยผ้าใบเนี่ย ใส่ เอาคลุมเพื่อทำอุณหภูมิให้มันได้ สี่สิบองศาแต่หน้าหนาวเนี่ยมันจะได้ประมาณสามสิบเจ็ดองศานะครับอ่ะ นี้ให้ดูอ่าเรามาดูนะครับ วันนี้ก็เอาออกตาก ครับ ตากครั้งแรกแล้วแตกตากใส่ปูนเลยเนี่ยครับเนี่ยเห็นไหม ออกมา มันก็จะออกมาเป็นสีส้ม ทำไมถึงใส่ปูนเนี่ยดีดีที่สุดนะครับไม่ต้องไปใส่ไม้ใส่อะไรเหมือนเมื่อก่อน ทีนี้ ใส่เงี้ยมันเหมือนปูนมันก็ ร้อนทางบนก็ร้อนมันก็จะแห้งแต่วันนึงก็กลับกลับประมาณอย่างน้อยได้หนึ่งครั้งนะครับ อ่า ต้องกลับนะครั้งแรกเนี่ยพยายามให้มัน ให้มันหมาดๆไว้นะครับมันยังไม่แห้งหรอกให้มันหมาดๆเพื่อไม่ให้มันเป็นเชื้อราติดนะครับเนี่ย เอามาตาก นะครับ อ่าใส่ปูนแต่ถ้าไม่มีใส่ปูนก็ใส่ไม้ก็ได้นะครับ แล้วก็ทำ เนี่ยฮะทำเหล็กทำอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็เอาไม้เนี่ยวาง อ่าก็ได้ ก็ไป คือให้มันสูงนะครับ อ่าพอ พอ ตากอันนี้วันแรกเพื่อให้ให้มันหมาดๆนะครับแต่บางเม็ดมันก็จะแห้งคือหมาดๆเนี่ยหมายความว่าไม่ให้มันไม่ให้เม็ดมันเปียกแฉะ ถ้าเปียกแฉะเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นเชื้อราพอเสร็จแล้ว วิธีการทำต่อไปแบบเนี้ยถ้าตากอย่างเงี้ยมันต้องตากให้แห้งประมาณสี่ห้าวันมันถึงจะแห้งสนิท แต่ทีนี้พอเสร็จแล้วผมใช้ผ้าใบมารองทีนี้เวลาเก็บมันเก็บง่ายไง นี่ก็เอาใส่รองผ้าใบ วันต่อไปก็เอามาตากทุกวัน นะครับแล้วก็ขยายแล้วเวลาเก็บมันก็เก็บง่ายใช่ไหมรวบเลยเนี่ย นะครับนี่คือการ การการการทำของ ของผมนะครับของอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์ ที่รับผิดชอบลูกไร่ทั่วแต่บางคนเนี่ยให้ทำส่งเม็ดมาแบบเนี้ย ไม่ไม่ไม่ยอมทำแล้วก็มาโวยวายกันนะครับ เนี่ย ว่าของเราไม่รับผิดชอบไม่ซื้อไม่ให้ให้ส่งทำเม็ดมาแบบนี้ หมายความว่าผ่านะครับผ่าผ่าออกจากลูก เสร็จแล้วเอาแกนในออก แล้วก็ส่งมานะครับ ตอนเนี้ย ค่าส่งผมออกให้นะครับราคาก็พอสมควรนะครับเดี๋ยวโทรมาถามนะครับก็อันนี้ผม เอ่อ พูดใน ในโซเชียลนะ แต่ค่าส่งผมออกให้แล้วก็ให้ราคา เอ่อพอสมควรแหละนะครับก็ ไม่ไม่มีการขาดทุนเพราะว่า ผ่ามาให้ผมเป็นอย่างไงนะฮะเอาเอาเอาไส้ในออกแล้วอย่าเอาเม็ดงอกอย่าเอาเม็ดลีบแล้วอย่าเอาไอ้ลูกที่มันมันมันเสียที่มัน พอผ่าออกมาแล้วข้างในมันจะแดงเลยเนี่ยออกแดงออกดำงั้นนะอย่าใส่มานะครับให้ใส่ เออเฉพาะเม็ดที่มันสวยๆ ทีนี้ถ้าเกิดเม็ดไม่สวยเนี่ยเอามามันขายไม่ได้แล้วจะซื้อมาทำไมล่ะครับ นะมันก็ต้องช่วยกัน อ่า อ่าอันนี้วิธีการทำนี่ของผมไม่ใช่ว่าผมจะทิ้งนะครับเนี่ย แล้วก็เอามาเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวอันนี้ก็ขาย นะฮะถ้าถ้าจะส่งไปประเทศนอกเนี่ยแค่นี้มันไม่ได้หรอกอย่างน้อยมันต้องมีสี่สิบตันขึ้นไปต้องให้เต็มแอร์ คอนเทนเนอร์มันถึงจะส่งไปได้ไม่ใช่อย่างเงี้ยเอาส่งประเทศนอกก็ได้มันไม่ได้นะครับมันอันนี้เราก็ส่งในประเทศไทยเราก่อนอ่าขาย นะครับ อ่า ครับก็ขอฝากไว้เบอร์โทรศัพท์ก็อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะแล้วก็โทรมาพูดมาคุยกับผมครับอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์ครับ